สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ สดใสไหม
ค่ะ สดใส สดใสมาก เออ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยววันนี้มาประคองใจเราก็มาบ้างไม่มาบ้าง
ใช่แล้ว
เพราะอย่างงี้ คือ บางทีภารกิจเราก็เยอะพอสมควรนะ
<chuckles>
นะ แล้วก็ แล้วก็
ก็จะพยายามจัดเวลา
ใช่ ก็จะให้ทั้งวิทยาทานและธรรมทานดีไหมนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะมาประคองใจน้องคนหนึ่ง ที่
อืม
เรื่องของสัมพันธภาพ คือรู้สึกสลดหดหู่
ค่ะ
เมื่อแฟน
อืม
เมื่อแฟนแบบมาบอกเลิกนะคะ
ค่ะ โอ
แล้วก็
้
รู้สึกว่า
ค่ะ
เหมือนแบบเหมือนน้อยใจตัวเองอะว่า เฮ้ย เรา
ค่ะ
เราไม่ดีพอหรือเปล่า เรามันไม่ดีพอไหม
โอ้อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ ไอ้แค่ แค่คิดแค่นี้นะครูเอม มัน
ค่ะ
มันส่งผลกับความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองของเราเลยนะ เราไม่ดีพอ
อืม
ผู้ชายมันเลยจากเราไป เพราะเราไม่ดีพอเนี่ย คิดแค่เนี้ย เราไม่มีความสุขแล้วนะ ถูกไหม
ใช่ คืออยู่ ๆ เขามาขอเลิก เราก็ไม่รู้สึก เราก็ต้องรู้สึกไม่ดีเป็นเรื่องปกติ
เราต้องรู้สึกอยู่แล้ว เราต้องรู้สึกเฮ้ย เหมือนเรา
ฉัน
เหมือนไร้คุณค่า
ฉันด้อยตรงไหน
เออแล้ว
ใช่
ใช่ แล้ว แล้วยิ่งเรา
แก่เหรอ ฉันอ้วนเหรอ อ้าว ไปนู่นเลยคิดลบเลย
เออหรือว่าแล้วยิ่ง แล้วยิ่งเราไปคิดว่าเราไม่ดีพอเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยมัน นะเราลดระดับคุณค่าของเราลงเองเลยนะ
ค่ะ
หรือถ้าผู้ชายมันบอกว่าเธอไม่ดีพอสำหรับฉันเนี่ย ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็อาจจะมีคำพูดที่ลดคุณค่าใน ในตัวเองลง ลดคุณค่าให้ผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรักตัวเองนะ ขอให้ท่านที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย ฝึกประคองใจตัวเองนะคะ ไม่คิดว่าเราไม่ดีพอ
ค่ะ
ไม่ต้องคิดว่าดีพอหรือไม่ดีพอ ครูอ้อขอให้ ให้ ให้เขาเรียกว่าให้แง่คิดนิดนึง มันมีคำว่าพอดี พอดี นะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่พอดีกับเขา เราไม่พอดีก็คือเราไม่ เราต่างกับเขาเยอะอะ อย่างเช่นสมมุติว่า สมมุติเราเป็นคนใจดี ใจกว้าง หน้าใหญ่ใจโต เปย์ไม่อั้น
อือฮึ
อ่ะ สมมติเราเป็นคนแบบนี้ แต่เมื่อเราไป ไปคบหาหรือเรา เราไปมี เอ่อ เป็น เขาเรียกว่าแฟนเราหรือคนรักของเรา เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวอย่างเงี้ย เมื่อมาคบกันมาอยู่ด้วยกันเป็นคู่ชีวิตกัน
ค่ะ
มันไม่พอดีกัน เห็นไหม มันไม่มีใครถูกนะ
อืม
แต่มันไม่พอดี ความไม่พอดีเนี่ย มันก็ทำให้ขัดแย้งกันเป็นระยะระยะไง ไม่ใช่ว่าไม่ดีพอนะ
ค่ะ
ต่างคนต่างที่แตกต่างกัน เมื่อมาเจอกัน มันไม่พอดีกัน และจะต้องแยกย้าย
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครไม่ดีพออะ แค่มันไม่พอดี เพราะฉะนั้นตัว
คือพี่อ้อกำลังจะบอกว่าไม่ต้องไปจิตตก
ค่ะ
คือเราเป็นคนชอบทำบุญ
ไม่ต้อง
แต่คุณสามีไม่ชอบทำบุญ
อา
อือฮึ
อา ทีนี้มันอาจจะมี
ค่ะ
มันอาจจะมีเรื่องอื่นอีก เราต้องไปหาว่าเราอะไม่พอดีกับเขาเรื่องไหนบ้าง อย่างเช่น สมมุติว่าอาหารเรากินไม่เหมือนกันเนาะ มันก็ไม่พอดีกัน เห็นเปล่า แล้วถ้า ถ้าชีวิตคู่ที่มันไม่พอดีกันในหลาย ๆ เรื่อง เกินห้าสิบ
ค่ะ
หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ทำให้มันไม่มีความสุขแล้วแหละ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราทั้งคู่ไม่ดีพอต่อกัน แต่มันไม่พอดีกัน พอไม่พอดีมันก็ไม่สมดุล
อือฮึ
มันก็ทำให้ขัดแย้ง เพราะฉะนั้นเรา เราต้องไม่คิดว่า
ใช่
เมื่อใครแยกจากเราไป แล้วเราไม่ดีพอเหรอไม่เอา
ค่ะ
อย่าไปคิดแบบนั้นแค่
ไม่ใช่ว่าเราไม่ดี ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเรา
ให้คิดใหม่
ให้คิดใหม่
อือฮึ
คิดว่า
ค่ะ
มันไม่พอดีกัน มันไม่พอดี <chuckles> ถูกไหม
ค่ะ
พอมันไม่พอดีปั๊บเนี่ย จิตมันดีขึ้นไหม? คุณค่ามันแบบเฮ้ย
อือฮึ
มันไม่ใช่เรื่องคุณค่าแล้วนะ มันเป็นเรื่องยอมรับ
ใช่
อ๋อ ความจริงก็คือเรา สอง คนไม่พอดีกัน
อือฮึ
เห็นไหม นะ
ใช่ แต่ส่วนใหญ่เจอแบบเนี้ย เราก็จะคิดลบแล้วนะว่าเราเสียหายตรงไหน
ค่ะ
เราต้องปรับปรุงตรงไหน
ใช่ ใช่
อ่ามันจะประมาณนี้นะคะ
เพราะฉะ
อือฮึเราจะคิดแบบคิดแย่ไปแล้ว
แล้วก็ เหมือนจะเป็นตราบาปอยู่ในใจว่า
ค่ะ
โอ้โฮ ฉันเนี่ยจะคบกับใครกี่คน มันก็ ฉันก็ไม่เคยดีพอสำหรับผู้ชายสักคนหนึ่ง หรือผู้หญิงสักคนหนึ่ง เราไม่ดีพอ ไม่เอา มันต้องมีคนที่พอดีกับเรา <chuckles> ต้องคิดอย่างงี้นะ ไม่ใช่ใครไม่ดี ไม่ใช่ว่าเราไม่ดีพอ หรือคนอื่นไม่ดีพอกับเรา แต่มันต้องมีคนคนหนึ่งที่พอดีกับเรา
อือฮึ
หาคนคนนั้นให้
มันต้องมี มันต้องมี
มันต้องมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เรายัง เรายังไม่เจอเท่านั้นเองที่พอ
ปัญหาคือหาไม่เจอ ค่ะ
เออ
แต่ก็ไม่ต้องไปหาไหมพี่อ้อ
แล้วก็
แต่ก็ไม่ต้องไปหาไหม เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
ไม่ต้อง
ก็จะเจอกันเอง
มันมาเอง มันมาเองแหละ
ใช่
ค่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีพอนะ แต่มันไม่พอดีนะ อะ เนี่ย พ นี่เป็นวิธีการง่าย ๆ ในการประคองใจตัวเอง เพราะคำว่ามันไม่พอดีกัน
อืม
แปลว่าอะไรคะ ใจของเราพร้อมที่จะเผชิญกับข้อเท็จจริงว่า เออ จริงเนาะ เราก็ไปทบทวน เออ มันไม่พอดี เราก็นึกถึงพฤติกรรมอะไรต่าง ๆ ที่เราไม่พอดีกับเขา หรือมีพฤติกรรมอะไรที่ทำให้เราต้องทะเลาะกันหรือขัดแย้งกัน
ค่ะ
เห็นไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะ ก็ท่านใดที่อยากให้เรา สอง คนประคองใจนะคะ ก็ส่ง inbox มาหา ไม่ว่าคุณเป็นครูอ้อหรือครูเอมก็ได้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดย
ค่ะ
Dr.Awe เจมส์นะคะ เพชรในราคาโรงงานค่ะ โอ้ ครูเอมมีโยคะในสวนด้วยใช่ไหม?
ตอนนี้ย้ายมาที่ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่สิคะ ปรับให้เหมาะกับ
โยคะ
กับ กับอากาศ ไปที่ริมทะเลค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นโยคะริมทะเล
ที่หาดพารา
โอ้ ดีมาก
ใช่ค่ะ ตรงหน้าเทศบาลตำบลพาราเลยค่ะ ใกล้ๆกับร้านอาหาร เอ่อ ตาลคู่อะค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ
ดีมาก
แต่ต้องเป็นเจ็ดโมงเช้านะ
ใช่
อากาศดีมากๆค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่าน ท่านใดที่
อังคารนี้มีค่ะ
อ่า ท่านใดที่จะฝึกโยคะริมทะเล นะคะ แบบปลอดโควิดด้วยนะ เพราะว่า โอ้ ฝึกกันห่างเลยนะ นะ ไม่ใช่ในห้องแอร์นะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ
คุณครูจะใส่หน้ากากตลอดนะ เพราะคุณครูจะพูด พอพูดมัน
อืม
มันก็ ก กระจายเนาะ ฟุ้งอะ
ค่ะ เออดีแล้ว
อาเราก็ใส่ ใส่หน้ากากหน่อย
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
เอาล่ะค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรา
ค่ะ
สอง คนนะคะ inbox มาหาเราค่ะ ถ้ามีเรื่องอะไรให้เราประคองใจนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ